เริ่มด้วยเรื่องอะไรดีคะวันนี้
ส่วย
ส่วยอีกแล้วเหรอคะทำไมมันไม่จบไม่สิ้นคะทำไมบ้านเราส่วยเยอะจังคะ
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่1 กุมภาพันธ์
ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้ว วันนั้นเป็นวันพฤหัส
ค่ะ ค่ะ
จำกันได้ใช่ไหมครับ
อืม
DSI เข้าตรวจค้น2บริษัทในจังหวัดนนทบุรี บริษัทที่1จุดที่1ก็คือ PC Frozen
ค่ะ
บริษัทที่2จุดที่2ก็คือ P Mart Superstore
พี่มา ใช่ค่ะ
บริษัทหนึ่งอยู่บางบัวทองอีกบริษัทหนึ่งอยู่บางใหญ่แต่ทั้งสองบริษัทจะบางใหญ่บางบัวทองมันก็นนทบุรี
ค่ะ มันลอย ใช่มันลอยต่อใกล้กันแหละ
มันก็นนทบุรี
ใช่บางใหญ่บางบัวทอง
จังหวัดเดียวกัน
ค่ะ
โอเค
นี่เห็นชื่อไหมเนี่ยแหละที่ไปมาแล้ว
ด้วยความเคารพ ที่มาที่ไปทำไมจึงไปตรวจค้น2บริษัทนั้น เป็นการขยายผลคดีหมูเถื่อน
ค่ะ
คดีหมูเถื่อนในส่วนของคดี 10,000 ตู้ จำได้ใช่ไหมครับว่าคดีหมูเถื่อนหลักๆแบ่งเป็น3คดีพิเศษ
ค่ะ
คดีพิเศษที่1ว่ากันด้วยเรื่องหมูเถื่อน161 ตู้
161ตู้ ค่ะ
คดีพิเศษคดีที่2ว่ากันด้วยเรื่องหมูเถื่อน 2,388 ตู้
ค่ะ
คดีพิเศษคดีที่3ว่ากันด้วยเรื่องหมูเถื่อน 10,000 ตู้
ค่ะ
ตีนไก่จำนวนหนึ่ง
เนื้ออีก
เนื้อวัว อีกจำนวนหนึ่ง
ใช่
เมื่อวันที่1ที่ไป ตรวจค้นที่นนทบุรีนั้นเป็นการขยายผลจากคดีที่3คดีหมูเถื่อน 10,000 ตู้
ใช่ค่ะคดีพิเศษที่ 127/2566 ค่ะ
โอเคสองบริษัทนี้มีความเป็นมาน่าสนใจทีเดียว
เขาไปเชื่อมโยงแล้วเจอไง
เอาละครับ ไปดูภาพปฏิบัติการเข้าตรวจค้นบริษัท PC Frozen สักนิดสิครับ
วันนั้นที่เข้าไปนะคะ
ได้เห็นอะไร
นี่ค่ะ
โอเค
ภาพบนหน้าจอสะท้อนบอกอะไรคะคุณดนัยคะ
ดูสภาพภายนอกนะ จุดแรกที่เขาตรวจค้น PC Frozen คล้ายกับไม่มีอะไร
ค่ะ
คล้ายกับไม่มีอะไร แต่จุดที่อยากจะให้ตั้งข้อสังเกตก็คือ สภาพดู ไม่มีอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ป้ายชื่อแสดงที่ตั้งของบริษัทน่าสนใจ
หลายแห่งทีเดียวนะ ไม่ใช่บริษัทเดียว
ป้ายตรงนั้น บอกว่าตรงนั้นเป็นที่ตั้งของบริษัทอย่างน้อยๆ6บริษัทด้วยกัน
ใช่ถ้าดูจากแถวแล้วนะชื่อบริษัทตัวใหญ่ตัวเล็กผสมกัน6บริษัทด้วยกันค่ะ
และเขาก็เอาชื่อทั้ง6บริษัททำเป็นป้ายใหญ่แล้วก็ติดตรงข้างหน้าเลย ประกอบด้วย PC Exim PC Food Center
ค่ะ
P&P Frozen PC V Get PC Corporation PC Frozen ดังนี้เป็นต้น
โฟเซน ค่ะ
การแตกบริษัทออกยุบยับกันไปหมดมันมีนัยยะ อะไรบางประการนะไอ้นัยยะนั้นคืออะไรฟัง DSI เขาแถลงดีกว่า
ใช่ค่ะ
ออกจากปากเราประเดี๋ยวจะกลายเป็นคดี
ใช่ค่ะ แต่ฟังจาก DSI จะชัดที่สุดเพราะเขาลงพื้นที่มาด้วย
โอเคณจุดที่2อ่ะไปดูจุดที่ 2 ไปดูจุดที่2จุดที่2เป็นที่ทำการของบริษัทที่มีชื่อว่า
ไปดูจุดที่ 2
P-Mart Superstore ก็อยู่ในเครือข่ายเดียวกันกับ PC Frozen นั่นแหละ
ค่ะ
และตึกนี้ว่ากันว่าเป็นที่ตั้งของบริษัทในเครือ หลายบริษัทมาก และ ในหลายบริษัทนั้นบริษัทที่ต้องขีดเส้นใต้หลายๆเส้นและน่าสนใจที่สุดก็คือบริษัทที่มีชื่อว่ารุ่งชัยเทรดดิ้ง
อ่ะ mark ไว้รุ่งชัยเทรดดิ้ง
ขีดเส้นใต้ที่ชื่อรุ่งชัยเทรดดิ้งนะว่ากันว่า รุ่งชัยเทรดดิ้งเนี่ยสถานะของมัน กึ่งกึ่งบริษัทแม่ของทั้งเครือ
ทั้งเครือ
แม่ของบริษัท PC บริษัทแม่ของ พีมาร์ทแบบนี้เป็นต้นนะครับ
พีมาร์ท ซูเปอร์สโตร์
ในจุดที่2นะในจุดที่2ก็คือตึกพีมาร์ทซูเปอร์สโตร์เนี่ย เข้าไปตรวจค้นปรากฏว่า DSI เจอหลักฐานสำคัญ หลายชิ้นทีเดียว
และที่สำคัญที่สุดนั่นคือ
บัญชี เราจะเรียกมันว่าบัญชีอะไรล่ะ
เราจะเรียกอะไรอ่ะ
เอาขึ้นจอสิครับ
ไม่ต้องแปลเยอะไม่เอาภาษาชาวบ้านเข้าใจง่ายๆค่ะ
เอาขึ้นจอเอาขึ้นจอสิครับ
มาอีกแล้วเหรอ มีชื่อ
ด้วยความเคารพจุดที่2พีมาร์ทซูเปอร์สโตร์ ศุกร์สัปดาห์ที่แล้วเราบอกว่าเจอบัญชีส่วยนักข่าวส่วยตำรวจส่วยฝ่ายปกครองส่วยทหารใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่วันนี้เรามีชื่อแล้วค่ะพี่ดนัยเห็นไหมเขาขึ้นว่าอะไรค่าดูแลเจ้าหน้าที่
กรม
ใช่ก็บอกว่าเป็นบัญชีค่าดูแลเจ้าหน้าที่
คืออย่างนี้เมื่อวันศุกร์ที่เราเปิดไปเป็นบัญชีส่วยนักข่าว
ใช่
ส่วยตำรวจส่วยทหารและก็ส่วยฝ่ายปกครอง
หลายหน่วย ครบเลย
ฝ่ายปกครองคือมหาดไทย
ค่ะ
แต่คราวนี้เช้าวันนี้บนจอณขณะนี้มันเป็นบัญชีค่าดูแลเจ้าหน้าที่กรมอะไรขอพลางไว้ก่อน
พลางไว้ค่ะจริงๆมันมีนะเรารู้นะ
กรมนี้ไม่เกี่ยวกับตำรวจกรมนี้ไม่เกี่ยวกับทหารไม่เกี่ยวกับฝ่ายปกครอง แต่มันเกี่ยวกับอะไรล่ะ
ก็
ไปคิดกันเอาเอง
คิดเองแล้วกัน มันต้องเกี่ยวกับอะไรได้
นี่คือเอกสารที่หยิบฉวยมาได้จาก การเข้าตรวจค้นพีมาร์ทจุดที่2เมื่อวันที่1ค่าดูแลเจ้าที่กรม
จุด
จุดจุดจุดลำดับที่1
ปราบปรามกทมและปริมณฑล
ชื่อเจ้าหน้าที่
คุณจุดจุดจุด
จำนวนเงิน
จำนวนเงินที่จ่ายต่อเดือนนะย้ำว่าต่อเดือนนะ 50,000 บาท
ช่องทางการชำระ
ช่องทางการติดต่อเขาบอกให้โอนเข้า ATM เลยแบงก์กรุงไทยรายละเอียดบัญชีมีอยู่แต่พลางไว้ค่ะ แล้วกำหนดรายละเอียดชัดไปกว่านั้นอีกว่าสำหรับลำดับที่1จะมีการโอนเงินเข้า ATM ทุกวันที่20ของเดือน แต่ตอนท้ายมี remark ด้วยรหัส ATM เขาบอกให้ด้วยอะ ตกลงใครไปกดเนี่ย เข้าใครและใครไปกดเนี่ย
คือสมัยเนี้ย เวลาที่จะเอาเงินไปหยอดให้กับใครก็แล้วแต่ มันหยอดได้หลายวิธีไปหยอดที่เคาน์เตอร์ก็ได้
ค่ะ เคาน์เตอร์
ไปหยอดที่ตู้ ATM ก็ได้
ค่ะ
ถ้าคุณรู้รหัส ATM คุณก็สามารถที่จะเอาเงินสดๆไปหยอดผ่านตู้ ATM
หยอดใส่เขาได้ ใช่แต่มันมียอดนะว่าเกิน 30,000 เนี่ยคุณจะต้องใส่รหัสบัตรประชาชนไม่งั้นคุณก็ต้องโอนหลายๆรอบ
ก็แล้วแต่
ค่ะ
มันจะวนสองรอบมันก็ไม่ได้เสียหาย มันไม่ได้เป็นปัญหาจะสังเกตนะ บัญชีค่าดูแลเจ้าที่กรมจุดๆเนี่ย ระบุรายละเอียดถึงขนาด เลขบัญชีช่องทางการชำระ วันกำหนดจ่ายและรีมาร์กก็คือหมายเหตุรหัส ATM
ที่จะไปกด
การบอกรหัส ATM การบันทึกรหัส ATM ไว้ในบัญชีค่าดูแลเจ้าที่ สันนิษฐานเอาว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเอาเงินสดไปหยอดตู้ ATM ถูกต้องไหม
ค่ะ
ถูกไหมเพราะมันต้องรู้รหัส
ต้องมีรหัส
ถูกไหมโอเค นะโอเคยกเว้นรายการที่2ใช่ไหม
ค่ะ
รายการที่2ผอ.ปราบปรามจุดจุดจุด
ติดต่อคุณเจ้าหน้าที่จุดจุดจุดจ่ายเดือนละ 50,000 เช่นเดียวกันช่องทางการชำระเงินอันนี้เขาบอกชัดเจนเงินสดให้นำไปจ่ายที่จุดจุดจุดจ้ะ
ให้นำไปจ่ายที่ทำงาน
ที่ทำงานจุดจุดจุดไว้ไง
อยู่ต่างจังหวัด
อยู่ต่างจังหวัดอย่าบอกจังหวัดนะรู้เลย
ทุกวันที่
ทุกวันที่15ของเดือนกรุณานำเงินสด 50,000 ไปจ่ายที่นี่
ลำดับที่ 3
เจ้าหน้าที่กรมจุดจุดจุดติดต่อคุณจ่ายเดือนละ 20,000 บาทอันนี้ก็ช่องทางการชำระเงินเขาบอกโอนเข้า ATM แต่เป็น KBank มีเลขบัญชีเสร็จสรรพทุกๆสิ้นเดือนให้โอนแล้วก็พร้อมกับให้รหัส ATM มาด้วย
หมายความว่าลำดับที่3ก็ จ่ายด้วยวิธีการเอาเงินสดไปหยอดตู้ ATM เช่นกัน
ใช่ค่ะก็ต้องมีกดรหัสไปอะไรเงี้ย
สมัยนี้ง่าย เชื่อไหม มีตำรวจนายหนึ่ง ยศพันตำรวจเอก ระดับรองผู้บังคับการ
ค่ะ
มีคนเอาเงินสดๆไปหยอดใส่ตู้ ATM เพื่อเข้าบัญชีตำรวจนายนี้ ในห้วงเวลา2 ปีครึ่ง600 ล้านบาท
2 ปีครึ่ง600 ล้านแล้วเขาหยอดกันยังไงเนี่ย600 ล้านหยอดกันยังไงหยอดกันทุกวันเลยเหรอ
หยอดจนกระทั่ง
ได้ 600ล้านนี่
ไอ้ช่องหยอดมันแพลบเลย
หยอดทุกวันนะ600 ล้านเนี่ย
หยอดจนกระทั่งไอ้ช่องหยอดมันแพลบเลยก็แล้วกัน
เพราะ ATM เนี่ยมันไม่ได้ใส่ได้ทีเยอะนะมันมีจำนวนที่ใส่ได้นะ
ก็ใช้แบงค์พันสิจ๊ะ
ใช่ไหมความกว่าจะ600 ล้านก็หลายรอบอยู่นะพี่ดนัย
ไอ้ที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นก็คือ600 ล้านเข้าไปที่บัญชีชื่ออะไร
เข้าใคร ใช่อยากรู้ตรงนั้นแหละแต่รู้ว่าพี่ดนัยไม่บอก
แล้ว ก็ ไปต่อที่ใคร
ค่ะอยากรู้ตรงนั้นเหมือนกัน
ผมไม่สามารถบอกได้ว่าชื่ออะไร
แต่รู้ว่าต่อที่ใคร
อ้าวโอเคพอกลับมาตรงนี้ลำดับที่4 ลำดับที่ 4
เอามา ลำดับที่ 4เป็นเจ้าที่ที่กรมจุดๆเหมือนกันติดต่อคุณจุดๆนี่ก็ได้เดือนละ 20,000 บาทเช่นเดียวกันโอนเข้า ATM เป็น K-Bank เหมือนกันแต่ว่าบัญชีคนละเลขอันดับ3นะแล้วก็บอกว่าต้องโอนทุกๆสิ้นเดือน
แล้วก็บอกรหัส ATM มา
K-Bank เหมือนกันแต่คนละบัญชีกันนะคนละคนกัน ค่ะ
ช่องทางการชำระแล้วบอก ATM แปลไทยเป็นไทยก็คือเอาเงินสดๆหยอดใส่ตู้ ATM โอเค
ค่ะ
หลักฐานอีกหนึ่งปึก ต้องเรียกเป็นปึก
เป็นปึกเพราะเยอะ
แต่ขออนุญาตนำเสนอแค่แผ่นเดียว
ค่ะมันเหมือนกันแหละแต่เปลี่ยนหัว
โอเคอ่ะไปดูเอกสาร ชิ้นถัดไปครับ ไปดูเอกสารชิ้นนี
เป็น memorandum บันทึก
้มันเป็นบันทึกภายในของบริษัทอะไรก็ช่างมันเถอะพลางชื่อไว้ก่อนเอาเป็นว่าเข้าไปที่ตึกนั้นแล้วไปค้นเจอบัญชีค่าดูแลเจ้าหน้าที่กรม
บริษัท สักบริษัทหนึ่งอ่ะ ใช่แต่แบบนี้มีหลายใบนะ
ขณะเดียวกันก็ไปเจอ memorandum ก็คือบันทึกภายใน บริษัทอะไรก็ไม่ทราบ ชิ้นที่เรานำขึ้นจอณขณะนี้ลงวันที่1มิถุนายน 2565 เรื่องขอเบิกเงินสำหรับจ่ายค่ารับรองให้กับผู้อำนวยการส่วนควบคุมจุด
อะไรก็ไม่รู้
เรียนฝ่ายบัญชีและการเงินบริษัท
จุดจุดจุด
และต่อไปนี้ก็คือข้อความที่ขอ เน้นเป็นพิเศษก็แล้วกันเนื่องด้วย
ค่ะ เนื่องด้วยทางบริษัทจุดๆให้บริการปล่อยตู้สินค้านำเข้าจากต่างประเทศแก่ลูกค้าและเพื่อความสะดวกคล่องตัวในการดำเนินงานและการประสานงานกับเจ้าหน้าที่จุด ทางบริษัทจุดจึงมีความประสงค์ขอเบิกเงินสำหรับจ่ายเพื่อเป็นค่ารับรองแก่ผู้อำนวยการส่วนควบคุมจุด คุณจุดประจำเดือนพฤษภาคม 2565 เป็นจำนวนเงิน 30,000 บาทถ้วนโดยโอนเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่จุดชื่อบัญชีจุด
บุคคลคนนี้สุดยอดนะ ประจำเดือนก็ได้ ตามเอกสารก่อนหน้า นอกเหนือจากนี้ยังรับเป็นเคส รับเป็นรายเดือนและรับเป็นเคสอีกต่างหาก แสดงว่ารับหลายเด้ง
อืม
หลายก้อน
ค่ะ
โอเค จึงเรียนมาเพื่อพิจารณาอนุมัติเป็นเรื่องที่เขา เรียกเก็บกันข้างในอ่ะ
ใช่ แต่นี้ไม่ใช่มีใบเดียวนะ เจอเป็นปึกก็คือมี แล้วก็เป็นส่วนอื่นๆ ตำแหน่งอื่นๆ กระจายไปอย่างเงี้ยจำนวนเงินก็อาจจะแตกต่างกันไป แต่ว่ามีลักษณะแบบเนี้ย memo แบบเนี้ยเยอะ
โอเค
อืม
เอาให้มันครบนะ
ค่ะ
ย้อนกลับไปดูบัญชีนักข่าวบัญชีตำรวจบัญชีทหารสักนิดไหมว่ากันที่จริงเราได้นำเสนอไปแล้วเมื่อเช้าวันศุกร์
ค่ะ
แต่รู้สึกเป็นเกียรตินะที่จะ นำมาเสนอกันอีกครั้งหนึ่งเช้าวันนี้
อันนี้แบบ manual นะบ้านๆนะ
มันบ้านเลย
บ้านๆลายมือเขียนพี่นายเห็นป่ะ
มันบ้านเลย
อันนี้เขาเรียกแบบ manual เนี่ยบ้านๆเนี่ยอันเมื่อกี้มันเก็บบันทึกในคอมไง
แต่คืออย่างนี้ บัญชีค่าดูแลมันมี2เวอร์ชัน
ค่ะ
เวอร์ชันลายมือและเวอร์ชันที่พิมพ์เป็นอย่างดี
ค่ะ
เราในมือของเจาะลึกมีทั้ง
ลายทั้งสองแบบ
เวอร์ชั่นที่เขียนเป็นลายมือ และเวอร์ชั่นที่พิมพ์เป็นระเบียบเรียบร้อย
หลักฐาน
ปรากฏว่าลายมือ ในบัญชีค่าดูแลเจ้าหน้าที่กับลายมือในบัญชีส่วยที่เรานำขึ้นจอณขณะนี้เป็นลายมือคนเดียวกัน
คนเดียวกัน
เป็นคนเดียวกัน
ใช่ค่ะ
โอเค ลำดับที่หนึ่งนักข่าวเลย
นักข่าวจุดจุดจุด
กระจอกเดือนละ 5,000 หน้าตีมือจริงๆไม่ช่างมันเถอะอย่าไปอ่าน
เขามีหมายเหตุนะ
สองปลัดจุดๆปลัดจุดๆคนละหมื่นเอาไปโอเคมีตำรวจน้ำ มีตำรวจสภ.เมืองจังหวัดจุดๆมีตำรวจสืบจังหวัดจุดๆมีตำรวจตชด.มีกอรมน มีทหารในพื้นที่วงเล็บทหารเขียว
อ๋อกูไม่รู้
แล้วมีทหารพรานโอ้เยอะเอาพอจบ
ว่าสีอะไร ครบหมายถึงแจกกันครบจริง
พอ ไม่ครบเดือดร้อนสิครับ
ๆมันไม่ทะลุทะลวง
แต่จากมัน คืองี้จากบัญชีสารพัดสารเพที่เขาไปเจอเนี่ยนะมันน่าสนใจ มันบอกเล่าเรื่องราว สายส่วยแล้วก็เส้นทางของสินค้า ชัดเจนเลย
เขาทำเป็นระบบนะ เขาถือว่าจ่ายส่วยก็ยังทำเป็นระบบนะ
<laughs> อ่ะมา
ค่ะ
ไอ้ประเภทที่เอาเงินสดไปหยอดตู้ ATM แล้วเข้าบัญชีใครต่อใคร อย่าคิดว่าเจ้าที่เขาแกะรอยไม่ได้นะ
เขาเก็บหลักฐานหมดแล้วล่ะ
เขาแกะรอยได้นะ
ถูก
ปปง.สะกิดทีเดียวร่วงหมด
มาหมดเลยอ่ะ
มาหมด
ขอให้รู้ว่าอยู่แบงค์ไหนกับเลขไหนเท่านั้นแหละ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาจะเอากล้องวงจรปิดที่หน้าตู้ ATM มาแกะทุกช็อตทุกช็อต ทุกนาทีแล้วย้อนกลับเข้าไป
อ่ะพี่นายถ้าเกิดว่าเขาไปหยอด ATM เขาเปลี่ยนหน้ากันไม่ซ้ำกันเลยล่ะ
เปลี่ยนก็เปลี่ยน
ก็มีหลักฐานหมดใช่ไหม
ก็มีหลักฐาน
จะเปลี่ยนกี่คนก็มีหมดใช่ไหม
ก็มีหลักฐาน
พอให้รหัสไว้เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนหน้ากันไปบน
ก็มีหลักฐาน โอเคถ้าวงเงินไม่เกินกำหนด คุณไม่ต้องดีแคลร์บัตรประชาชนใช่ไหม
ไม่ต้อง
โอเคแต่มันมีกล้องวงจรปิด
ใช่
แต่ถ้าเกิน 30,000 ใช่ไหม
ใช่บางแบงค์เนี่ยเกิน 30,000 ต้องใส่รหัส ATM
ถ้าเกิน 30,000 คุณจะต้องคีย์หมายเลขบัตรประชาชนของคนที่เอาเงินสดไปหยอดตู้
เอ้ยรหัสบัตรประชาชน ค่ะ
นั่นก็จะเป็นหลักฐานเหมือนกัน
อันนั้นหลักฐานแต่เขาคงไม่มีหรอก
คุณอาจจะใช้บัตรม้าคุณจะใช้อะไรก็แล้วแต่มันก็ทิ้งรอยตีนให้เขาแกะรอยสืบค้นแล้วก็ย้อนกลับไปได้ นะโอเค
กำลังนึกถึงโอน600 ล้านนี่โอนกันกี่รอบเนี่ย
โอ้ย สนใจตรงนี้ดีกว่า <laughs> ส่วนหนึ่งโอนไปที่ผู้หญิง3คนหน้าห้องใครดีกว่ามั้ง
นี่ไงนี่ไงมาละค่อยๆมาทีละนิด
พอแล้วพอแล้วพอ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